หงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้ง เมื่อเปิดสนามแอนฟิลด์เฉือนเอาชนะนักบุญเซาแธมป์ตันไปได้ สองประตูต่อศูนย์ จากประตูของซาดิโอมาเน่และติอาโก อัลคันทาราทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนแซงหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นมารั้งอันดับที่ หก ของตาราง โดยมีคะแนนตามหลังเลสเตอร์ซิตี้ทีมในอันดับที่ สี่ เหลือเพียง หก แต้ม วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นก็เว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เยอร์เกน คล็อปยังคงวางหมากในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัด ผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาเหมือนเคย แนวรับวันนี้ไม่มีทั้งโอซานคาบักและเบนเดวีที่ได้รับบาดเจ็บทำให้เจ้าหนูลีสวิลเลียมได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปในตำแหน่งคู่ปากหลังตัวกลาง แบ็คขวายังคงเป็นหน้าที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงประจำการตามปกติ ขณะที่แบ็คซ้ายก็มีแอนดรูโรเบอร์สันลงทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร แผงมิดฟิลด์ขาดเจมส์มิลเนอร์ที่ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันทำให้จอร์จิโนไวนาลดุมและติอาโก อาคันทาร่าได้กลับมาลงเล่นร่วมกันอีกครั้ง โดยมีฟาบินโญเป็นตัวตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์ ขณะที่สามประสานแดนหน้าก็ดรอปโรแบร์โต ฟเมโนมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรอง เปิดทางให้เดียโกโชตาลงล่าตาข่ายเป็นตัวจริง ร่วมกับซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ประตูแรกของเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ของการแข่งขัน เมื่อซาลารับบอลมาจากฟาบินโญบริเวณริมเส้นทางฝั่งขวา ก่อนจะบรรจงเปิดบอลไปให้กับมาเน่ที่เสาสองโฉบเข้ามาโขกเป็นประตูขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ทว่าประตูที่สองของเกมนี้เจ้าบ้านก็ต้องรอมาถึงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันกันเลยทีเดียว เมื่อมาเน่ไปบีบแย่งบอลมาได้ ก่อนที่โรแบร์โต ฟเมโนที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองจะไหลต่อให้กับติอาโกเลี้ยงขึ้นหน้ามาและวางเท้าซัดบริเวณหัวกะโหลกบอลเลียดผ่านมือผู้รักษาประตูของเซาแธมป์ตันเข้าไปอย่างเด็ดขาด ส่งให้ลิเวอร์พูลทิ้งห่าง สองประตูต่อศูนย์ ก่อนจะจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ ทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนน ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้ทีมในอันดับที่ สี่ อยู่ หก แต้ม แต่ลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง เกมรับเจออาถรรพ์อาการบาดเจ็บอีกแล้ว แรกเริ่มเดิมทีนั้นมันเป็นที่คาดหมายกันว่าโอซานคาบักปากหลังทีมชาติตุรกีจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้จับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปที่หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามมันกลับเหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับลิเวอร์พูลเมื่อคาบักกลับมาได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อและแม้กระทั่งตัวสำรองที่ยังไม่เคยได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมเลยอย่างเบนเดวี่ก็เจ็บไปกับเขาด้วยอีกคน ทว่าเยอร์เก้นคล็อปก็ตัดสินใจได้อย่างกล้าหาญเมื่อเลือกให้ฟาบินโยลงเล่นในแผงมิดฟิลด์และส่งดาวรุ่งอย่างลีสวิลเลียมลงมาจับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปในตำแหน่งคู่ปากหลังตัวกลาง นี่เป็นเพียงครั้งที่สองเท่านั้นที่พวกเขาดอกสตาร์เป็นตัวจริงร่วมกันโดยเกมแรกคือนัดที่ทีมพ่ายให้กับฟูลแลมหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม้วิลเลียมและฟิลิปต่างก็ไม่ใช่กองหลังที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วแต่คล็อปก็เลือกที่จะดันแนวรับขึ้นมายืนสูงโดยไม่หวั่นเกรงเกมโต้กลับของทางเซาท์แฮมป์ตัน นี่เป็นอีกครั้งที่ฟิลิปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศที่เขาเก็บกินได้เกือบหมดความแข็งแกร่งยามต้องดวลกันแบบตัวต่อตัวกับคู่แข่งและการป้องกันพื้นที่ในกรอบเขตโทษทั้งนี้เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมาและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เก็บคลีนชีทได้ถึงสี่จากหกนัดหลังสุดที่เขาลงสนามให้กับทีมอีกด้วย สอง เตียโก้ปลดล็อกประตูแรกของตัวเอง นี่คือการลงสนามนัดที่ ยี่สิบหก ของตีอาโก้ในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลและเจ้าตัวก็เพิ่งเบิกร่องประตูแรกของเขาในสีเสื้อของสโมสรได้สำเร็จในช่วงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ฟอร์มการเล่นของตีอาโก้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ มันมีความเห็นที่แตกต่างกันถึงผลงานของเขาในช่วงก่อนหน้านี้และแม้แต่ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันก่อนที่เจ้าตัวจะทำประตูสำคัญยิงปิดกล่องให้กับทีมได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าฟอร์มของเตียโก้เองนั้นจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนะในฤดูกาลนี้แต่มันก็อาจจะบอกได้ว่าภาพรวมฟอร์มการเล่นของทีมเองก็ตกลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน หลายครั้งที่เตียโก้กลายเป็นเป้าถูกตำหนิติติงกับความผิดพลาดที่เขาไม่ได้เป็นผู้ก่อขึ้นมาด้วยซ้ำและหลายครั้งอีกเช่นกันเมื่อการเล่นที่ดีของเขาก็ถูกหลายคนมองข้ามไป ทว่าในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนอกจากประตูที่ทำได้แล้วเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลสำเร็จของเขาก็สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้บอลมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของทีมเป็นรองเพียงแอนดรูโรเบอร์สันเท่านั้น ทั้งนี้หากดาวเตะวัย สามสิบ ปีสามารถรักษาสภาพความฟิตของเขาและตำแหน่งในทีมเอาไว้ได้มันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาเอาชนะใจแฟนบอลส่วนใหญ่ได้อีกครั้ง สาม อาริซอนเหนียวแน่นหนึบ จากการที่เขามีคู่ปะกหลังตัวกลางที่ขาดประสบการณ์มายืนอยู่หน้าเขา เราก็ไม่ควรจะมองข้ามความสำคัญของอาริซอนยามอยู่หน้าปากประตูในเกมแบบนี้ หลายครั้งที่การเปลี่ยนแปลงกองหลังนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้รักษาประตูได้ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาริซอนเมื่อคืนที่ผ่านมา แถมเขายังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับกองหลังที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเสียด้วยซ้ำไป หากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิติจะพบว่าอาริซอนเซฟไปมากถึง หก ครั้งในเกมเมื่อคืนนี้ ซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่ที่เขาเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมาเลยทีเดียว ผู้รักษาประตูคนสุดท้ายที่เซฟในเกมลีกให้กับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ได้มากเท่านี้ในหนึ่งเกม ก็คือเปเป้เลนาตอนนั้นที่เจอกับวีแกนแอตเลติกเมื่อเดือนมีนาคมในปี สองพันสิบสาม ที่ซึ่งเขาก็เซฟไป หก ลูกเช่นกัน ในเกมเมื่อคืนนี้อาริซอนมีจังหวะซูเปอร์เซฟจากความผิดพลาดของลีสวิลเลียมในช่วงครึ่งเวลาแรก ขณะเดียวกันเขาก็โชว์เซฟสวยๆให้เห็นอีกครั้งจากความผิดพลาดของตัวเองในครึ่งเวลาหลัง ทั้งนี้นอกจากแนวรุกที่ทำสองประตูซึ่งเป็นตัวจุดประกายแห่งชัยชนะของทีมแล้วอาริซอนเองก็เป็นอีกคนที่สมควรจะได้รับคำชื่นชมสำหรับผลงานของเขาโดยเช่นเดียวกัน สี่ โอกาสจบท็อปโฟร์ยังเปิดกว้าง ผลการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นใจทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อเลสเตอร์ซิตี้ไปสะดุดพลาดท่าเสียทีปราชัยต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันหลังเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ก็ช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนมาตามหลังทีมของแบรนแดน ล็อดเจอร์เหลือแค่หกแต้มแถมยังเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัด หากมาเทียบโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่างานของลิเวอร์พูลนั้นเบากว่าทางฝั่งของเลสเตอร์พอสมควรเลยทีเดียว ทั้งนี้ทีมดังจากถิ่น King Power Stadium ยังมีโปรแกรมต้องฟาดแข้งกับทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสามเกมสุดท้ายของซีซั่นส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองนั้นโปรแกรมที่เหลืออยู่สี่นัดที่จะหนักจริงๆก็มีแค่เกมตกค้างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นส่วนที่เหลือก็เป็นการเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเบิร์นลีย์และคริสตัลพาเลซ ห้า ฟาบินโญกับตำแหน่งที่เหมาะสม หลายครั้งที่ฟาบินโญต้องถูกถอยจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นในการแข่งขันฤดูกาลนี้เนื่องด้วยวิกฤตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมโดยเฉพาะในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง ขณะเดียวกันหลายครั้งอีกเช่นกันที่เราก็เห็นว่าเยอร์เก้นคล็อปเองก็มักจะไม่ค่อยไว้ใจบรรดานักเตะดาวรุ่งที่มีอยู่ในทีมจนเลือกจะถอยเอาฟาบินโญลงไปยืนในแนวรับแทนเสียมากกว่า แม้แต่ตัวฟาบินโญเองก็ออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่าเขาอยากลงเล่นในตำแหน่งที่ถนัด และมันก็สะท้อนให้เห็นถึงผลงานในสนามของเขายามได้กลับมาเล่นในแดนกลางอีกครั้ง ในสองเกมก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลสะดุดเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรือไม่ก็ตาม แต่นั่นคือเกมที่ฟาบินโญถูกถอยลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น ทว่าในเกมนี้เมื่อเขาได้กลับมายืนในตำแหน่งอันคุ้นเคยอีกครั้ง และคล็อปก็เปิดโอกาสให้ดาวรุ่งอย่างลีสวิลเลียมได้ลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ทำให้ทีมสามารถกลับมาเก็บชัยชนะที่ต้องการได้อีกครั้ง ดังนั้นแล้วมันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้เป็นไกลๆว่าตำแหน่งที่เหมาะสมจริงๆของฟาบินโญคือที่ใดกันแน่ และคล็อปเองก็ควรจะเปิดใจกล้าใช้นักเตะกองหลังคนอื่นที่มีอยู่ภายในทีมให้ลงสนามเฉกเช่นเดียวกับเกมในนัดนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ